คนที่สงสัยนะคะว่าทำไมเราต้องออกมาสร้างแบรนด์ แล้วคำว่า personal brand มันคืออะไร แล้วที่มาที่ไปของแบรนด์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันเป็นมายังไงนะคะ วันนี้โค้ชจะมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เนี่ยสรุปออกมามันมีอยู่ สาม แบบนะคะ ยุคแรกๆเลยเนี่ยเขาจะ สร้างแบรนด์องค์กรนะคะ ก็คือแบรนด์บริษัทแบรนด์ใหญ่นะคะ อย่างเช่นปูนซีเมนต์ ซี พี ช้าง สิงห์ Unilever Starbucks เงี้ย คือมันจะเป็นแบรนด์องค์กรใหญ่มากนะคะ แล้วสมัยก่อนเนี่ย การที่จะมาสร้างแบรนด์เนี่ย มันต้องใช้สื่อโดยใช้ทีวีส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นป้ายบิลบอร์ด หรือไม่ก็จะเป็นสถานีวิทยุ แต่การสร้างแบรนด์ในลักษณะแบบนั้นเนี่ย ยุคแรกๆเนี่ย ที่เขาสร้างแบรนด์องค์กรเนี่ย มันใช้ต้นทุนมหาศาลมากเลยนะ เป็นเจ็ดหลักขึ้นไป การทำโฆษณาทีนึงเนี่ย การสร้างโฆษณานะคะ การที่จะไปซื้อสื่อในการลงโฆษณาเนี่ย ก็ใช้เงินแบบมหาศาลมาก ถ้าเทียบกับตัวเรา ถ้าเทียบกับเหมือนบุคคลธรรมดาเหมือนเราๆนะคะ มันก็โอ้โห เราเอื้อมไม่ถึงเลย เราไม่สามารถที่จะไปสร้างแบบแบรนด์ให้มันติดตลาดให้คนรู้จักให้คนจดจำอะไรขนาดนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลืมไปเลยนะคะ คนธรรมดาอย่างเราไม่สามารถทำได้แน่นอน เพราะว่าใช้ต้นทุนเยอะมากๆนะคะ ส่วนยุคที่สองเนี่ยก็จะ ย่อยลงมาหน่อยก็คือการสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือพวกสินค้าบริการต่างๆนี่แหละที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆเลยก็เหมือนแบรนด์ของ Unilever ใช่ไหม อันนั้นคำว่า Unilever เนี่ยมันก็คือเป็นแบรนด์องค์กรใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็มี Sunsilk มี Breeze มีอะไรอีกอะ พวกสไลด์ คือเครื่องใช้ในครัวเรือนมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Unilever แต่ว่าเขาก็จะมาทำหนังโฆษณาให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ก็คือจะแตกย่อยออกมาเป็นหนังโฆษณาแต่ละตัวแต่ละชิ้นเลย ส่วนการสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้ก็ใช้ต้นทุนเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปลงทุนเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ ในการสร้างเนื้อสร้างตัวในการที่จะไปทำหนังโฆษณาก็ไปซื้อเวลาของช่องในทีวีเพื่อที่จะโฆษณาให้คนรู้จักนะคะ อันนี้เราก็ตัดไปได้เลยนะคะ สำหรับคนธรรมดาอย่างเราเราก็ไม่สามารถที่จะไปสร้างแบรนด์แบบนั้นได้นะคะ ส่วนยุคนี้มันคือยุคทอง ยุคทองของทุกทุกคนที่ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงิน คุณจะรวยหรือคุณจะจนนะคะ คือสามารถใช้สื่อโซเชียลเนี่ยสร้างแบรนด์ตัวเองได้ คือสร้าง personal brand คือแบรนด์บุคคล คือแบรนด์เรานี่แหละ คือ คือตัวเราเองนี่แหละ เพื่อที่จะออกสื่อ สื่อคืออะไร สื่อฟรีด้วย สื่อก็คือจะมี Facebook มี YouTube มี TikTok ที่เขาเล่นกันเยอะๆนะคะช่วงนี้ โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเอาเงินน่ะไปจ่ายค่าโฆษณาซื้อเวลาของช่องในทีวีนะคะ เราสามารถใช้สื่อโซเชียลเหล่านี้เพื่อที่จะสร้างแบรนด์ของเรานี่แหละ แล้วการทำหนังโฆษณาอะไรมันเป็นยังไงบ้างล่ะ ง่ายๆเลยก็คือนี่แหละ เริ่มต้นในการอัดคลิปวิดีโอนี่แหละ มีมือถือเครื่องเดียว แล้วก็ใช้แอปให้เป็นแอปฟรีเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ซึ่งอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ทุกคนก็มีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกือบจะเริ่มต้นได้แบบฟรีนะ แต่ว่าอาจจะลงทุนว่าถ้ามันจะให้มันดีหน่อยก็ซื้อไมค์หน่อย ซื้อขาตั้งกล้องหน่อย ซึ่งการลงทุนอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นหลักหมื่นหรือว่าหลักล้านอย่างที่เขาสร้างแบรนด์ในสมัยก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยุคนี้มันคือยุคทองของทุกทุกคน ทุกๆคนเลยนะคะ ที่อยากจะออกมาขายสินค้า คุณอาจจะมีร้านอยู่แล้ว คุณอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้ว คุณอาจจะมีสินค้าหรือว่าบริการอยู่แล้ว แต่ว่า ก็ไม่รู้อะว่าการสร้างแบรนด์อะมันจะต้องยังไงบ้าง ฉันโฆษณาไม่เป็น แล้วยุคนี้มันก็จะมีสถานการณ์วิกฤตอะไรเยอะแยะมากมาย ทำให้ยอดขายตก ทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะโปรโมทยังไง สร้างรายได้เพิ่มได้ยังไงนะคะ ก็นี่แหละ ก็คือใช้สื่อโซเชียลนี่แหละ ออกมาสร้างตัวเองก่อนนะคะ สร้างตัวเองเนี่ยให้คนเขารู้จักก่อน ให้เขาจดจำได้ แล้วก็ให้ความรู้เขา ให้คุณค่าเขา ทำประโยชน์ให้กับเขาก่อน ไม่ใช่ออกมาขายของอย่างเดียว อย่างเช่น ตอนนี้เข้าใจนะคะว่าแม่ค้าออนไลน์เยอะมาก แล้วก็คนเข้ามาในออนไลน์เยอะมาก ซึ่งคนที่เขารู้ก่อน แล้วเขารู้แล้วว่าการใช้สื่อโซเชียลเนี้ยมันทำเงินให้เขาได้อย่างมหาศาล เข้าใจ อันนี้เข้าใจแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับการใช้ช่องทางฟรีในการหาเงินแล้วเพิ่มรายได้ได้แบบ โอ้โห แบบมากมายมหาศาลมากๆเลย แต่ว่าทำยังไงเราจะอยู่แบบยาวนานยั่งยืน แล้วก็คนรู้จักไปแบบยาวๆเลย ไม่ใช่มาขายของได้เงิน แล้วก็หายตายจากไป พอเราจะมีสินค้าตัวใหม่ หรือว่าเราจะโปรโมทอย่างใหม่ เราก็มาเปิดเพจใหม่ แล้วก็ยิงแอด แล้วก็ไลฟ์ขายของ มัน มันเป็นอะไรที่เราต้องเริ่มใหม่อยู่ อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหนื่อยมากๆนะคะ สำหรับการที่เราออกมาไลฟ์ขายของเฉยๆ เอาของเนี่ยมาโฆษณามาโพสต์ขายเฉยๆ โดยเอาแค่ รูปหรือว่าเป็นวิดีโอขายสินค้าอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สื่อฟรีๆที่เป็น ที่เขาที่เขาใช้กันแล้วมันได้ผลที่สุดน่ะมันก็จะเป็นตัว Facebook นะคะที่ทุกคนเนี่ยออกมาเปิดเพจเพจเนี่ยหน้าเพจอ่ะมันก็คือหน้าร้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยมาติดตามร้านเราแล้วเวลาที่เรามีสินค้าบริการอะไรต่างๆที่เรามาไลฟ์ขายมาเสนอขายมาโพสต์ขายเนี่ยเขาก็สามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยโดยที่เขาก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบที่อื่นมากมายเพราะว่าอะไรคะมาทำคอนเทนต์สร้างคุณค่าให้ประโยชน์ตอบคำถามคอนเทนต์ก็อย่างเช่นสินค้าของเราเนี่ยช่วยแก้ปัญหาอะไรเขาได้บ้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีคนติดตามแล้วแฟนเพจของเราที่มาติดตามเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยชอบเราชื่นชมเรานะคะแล้วก็เหมือนเข้ามาดูในช่องเราอะในหน้าเพจเราอะทุกๆวันเพื่อที่จะแบบมาอัปเดตว่าเรามีคอนเทนต์อะไรที่มานำเสนอบ้างลักษณะนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับการสร้าง personal brand ซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้สื่อโซเชียลแบบฟรีๆแบบนี้นะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยขึ้นมาบนออนไลน์แล้วก็มาเปิดเพจแล้วก็มาสร้างตัวตนมาสร้างแบรนด์มาสร้าง personal brand นะคะเพราะว่า ในอนาคตไม่แน่นะคุณอาจจะมีสินค้าบริการที่ติดตลาดแล้วคุณก็จะมีองค์กรที่ใหญ่ขึ้น แล้วการที่คุณจะโปรโมทสินค้าหรือว่าโปรโมทแบรนด์องค์กรของคุณเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเลยเพราะว่าตัวคุณเองอะเป็นแบรนด์ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำสินค้าบริการหรือว่าคุณจะสร้างองค์กรสร้างอาณาจักรของคุณใหญ่ขนาดไหนอะคุณแค่อ้างอิงตัวคุณว่าคุณเป็นเจ้าของอะแล้วคุณก็สร้างในส่วนนั้นอะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็ให้คนจดจำแล้วก็สามารถที่จะ สร้างยอดขายสร้างกำไรสร้างรายได้ให้กับตัวคุณแล้วก็ธุรกิจของคุณได้ในอนาคตนะคะถ้าใครสนใจที่จะออกมาสร้างแบรนด์ออนไลน์นะคะสร้าง personal brand นะคะก็กดติดตามเพจนี้ไว้นะคะหรือว่าทุกช่องทางนะคะที่ แอท โค้ชเอลิน่า ดอทออนไลน์ นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ